ข้ามมาที่ประเทศที่ใกล้เคียงกับไทยอย่างฟิลิปปินส์ค่ะล่าสุดนี้ทางประธานของรัฐสภาฟิลิปปินส์ประกาศนะคะว่าตอนนี้ฟิลิปปินส์เตรียมที่จะมีการเปลี่ยนระบอบการปกครองจากสาธารณรัฐไปเป็นสหพันธรัฐภายในปี 2565 นี้ค่ะเพื่อที่จะกระจายอำนาจจากศูนย์กลางไปสู่ต่างจังหวัดให้มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีโรดริโก ดูเตอร์เต้ได้ตกลงกับบรรดาผู้นำของสภาคองเกรสเพื่อก่อตั้งคณะกรรมาธิการดูแลด้านการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งนายดูเตอร์เต้หลังจากที่ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีไปเมื่อเดือนพฤษภาคมต้องการจะปรับเปลี่ยนการปกครองประเทศจากรัฐบาลรวมศูนย์ไปสู่การถ่ายโอนอำนาจให้จังหวัดต่างๆที่ยากจนและกระจายความมั่งคั่งอย่างเท่าเทียมทั่วถึงค่ะนอกจากนี้ดูเตอร์เต้ก็ยังได้พบปะหารือกับนายอากิลิโน พิเมนเทลประธานวุฒิสภาด้วยเพื่อที่จะหาวิธีการที่ดีที่สุดในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่บังคับใช้มานานเกือบ 30 ปีแล้วนะคะและก็มีเป้าหมายอยู่ที่การจัดการหยั่งเสียงประชามติเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมกับการเลือกตั้งกลางวาระในปี 2562 จนกระทั่งสิ้นสุดวาระดำรงตำแหน่งสมัยเดียว 6 ปีของนายดูเตอร์เต้ในปี 2565 ค่ะ